สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของนิเคอิเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 15 กันยายน 65 นะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะสำหรับนิเคอิเช้าตัวเด่นก็คือ 3 กับ 6 ตัวรองก็คือ 4 กับ 7 ก็ 30 31 33 35 37 39 60 61 63 64 67 69 135 637 แล้วก็ 647 จับคู่ก็ 3 4 4 3 3 6 6 3 3 7 7 3 7 6 6 7 7 4 4 7 นะ ต่อไปนี่คือ e buy ตัวเด่นก็คือ 5 กับ 8 ตัวรองก็คือ 9 กับ 2 50 51 53 55 57 59 80 81 82 85 86 89 หรือเพื่อนๆจะรูดเอาก็ได้นะ ถ้าไม่ชอบแนวทางที่เราเขียนให้นะคะ จับคู่ก็ 58 85 52 25 59 95 98 89 นะ 3 ตัวก็ 985 582 926 เนาะหรือเพื่อนๆจะจับเอาใหม่ก็ได้เด้อ298 592 อย่าลืมบ่ายกับเช้าซื้อด้วยกันด้วยนะคะ ใครจะเล่น VIP ก็จับคู่ซื้อเอานะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ให้ก็ขอให้เฮงๆปังๆ 3 ตัวตรงๆเด้อโชคดีทุกคนนะคะ